สวัสดีครับ เรามาดูโจทย์ฟิสิกส์ที่น่าสนใจข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่ดูเหมือนจะยากนะลูก แต่ถ้าได้เทคนิคจากอาจารย์ไป ได้สูตรลัดจากอาจารย์ไป โจทย์ข้อนี้ขนมหวานครับลูก เรามาดูกันครับ เขาบอกว่าจากรูปนี้นะลูกเขาให้รูปมานะครับ มีรถทดลองมวล A ลูก และมีมวล B ติดอยู่ด้านหน้านะครับ โจทย์บอกว่าต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร่งอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ มวล B นะลูกถึงจะไม่ถลายหรือหลุดลงไป หรือตกลงไปนั่นเองนะครับ โดยที่สัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานนะครับลูก ระหว่างอะไรลูก ระหว่าง A กับ B มีค่าเป็น 0.4 นะครับอ่ะมาดูนะลูก โจทย์ข้อนี้หลักการคิดจะคิดยังไง บางคนนะลูกเห็นโจทย์เห็นภาพ อาจารย์ครับ โจทย์ข้อนี้ผม bye bye นะครับ อย่าทิ้งนะลูก โจทย์แบบนี้ถือว่าเป็นโจทย์แจกแต้มเลยทีเดียวนะครับ ถ้าได้สูตรจากอาจารย์ไป รับรองโจทย์ฟิสิกส์ข้อนี้ง่ายขนมหวานครับลูก สูตรที่จะใช้นั่นก็คือใช้สูตรนี้ลูก นี่เลยลูก สูตรความเร่งน้อยสุดที่รถทดลอง A จะต้องเคลื่อนที่ไปโดยที่มวล B ที่ติดอยู่ด้านหน้าจะไม่ถลายลงนะครับ สูตรที่จะใช้ก็คือ G ส่วนมิวนะครับ เราก็แทนค่าลูก โจทย์ให้มิวมาเท่ากับ 0.4 นะลูก G มีค่าเป็น 10 นะครับ 10 หาร 0.4 ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ 25 หน่วยเป็นเมตร per sec square ข้อนี้ความเร่งก็เลยตอบ 25 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ เห็นไหมลูกว่าโจทย์ข้อนี้ถ้าได้เทคนิคได้สูตรไปนะครับ จากยากก็จะกลายเป็นง่ายทันที หลังจากเราได้ดูคลิปนี้จบนะครับ โจทย์ประเภทนี้ เราอย่าทิ้งนะลูก ส่วนคลิปหน้าอาจารย์จะมีเทคนิคและสาระดีๆอะไรมาฝากอาจารย์ฝากพวกเรากดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ